Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า เคราะห์สังหารล้นฟ้าไม่อาจหลุดพ้น ฟ้าดาราพลิกตลบห้วงอากาศปั่นป่วน การมาของคงจะเหวียทำให้โลกที่เหมือนนรกนั้นพังทลาย คราวขาวของเจียหนานพลิ้วไหวในตาวาวโรดมือถือคทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติราวกับเจอศัตรูตัวฉกาจ ก่อนหน้านี้เขามีเมตตาและเคร่งขรึมเหมือนนายเหนือหัวผู้ปกครองฟ้าดินตั้งแต่ต้นจนจบควบคุมการต่อสู้ได้อยู่หมัด แต่ตอนนี้ยามเผชิญหน้ากับคงจะเหวียสีหน้าเขากลับจริงจังขึ้นมา ได้ยินชื่อเสียงของสหายยุทธมานาน วันนี้หากได้ประลองกันย่อมเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่ง เจียหนานพนมมือแสงธรรมทั่วร่างอบอวลพลุ่งพล่านส่องสะท้อนฟ้าดารา สำหรับข้าการสู้กับภิกษุอย่างเจ้ากลับทำให้ข้ารู้สึกอับอาย คงจะเหวียเก็บรอยยิ้มไปในตาเต็มไปด้วยความเฉยชา กลิ่นอายทั้งตัวล้วนเปลี่ยนเป็นหน้าพรั่นพรึงราวกระบี่ไร้เทียมทาน สหายยุทธหมายความว่าอย่างไร เจียหนานไม่ได้โกรธกลับเอ่ยถามอย่างสงสัย เจ้าอย่าเข้าใจผิดข้าแค่ไม่ชอบคนของลัทธิฌานอย่างพวกเจ้า คงจะเหวียกล่าว เจียหนานพูดเรียบๆบนโลกนี้ผู้ที่ไม่ชอบลัทธิฌานของข้ามีไม่น้อยเพิ่มสหายยุทธสักคนจะเป็นไร คงจะเหวียเหยียดกายเล็กน้อยถอนหายใจยาวพลางกล่าวเริ่มเลยเธออย่าให้ศิษย์หลานของข้ารอจนร้อนรน เขาสาวเท้ายาวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวฟ้าดาราพลันทรุดตัวเป็นแผ่นๆอานุภาพบนตัวเพิ่มขึ้นอีกช่วงใหญ่เมื่อมองจากไกลๆราวกับกระบี่เทพไร้เทียมทานเล่มหนึ่งกำลังออกจากฝักเผยคมประกายเหมือนจะกำราบปวงสวรรค์ เมื่อเห็นคงจะเหวียสาวเท้าก้าวใหญ่มาเช่นนี้คิ้วของเจียหนานสั่นไหวเล็กน้อยเขาสูดหายใจลึกทันทีสะบัดคทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติในมือออกมาเบาๆ วูม ประทับธรรมสว่างสวไพศาลควบรวมกันบนนั้นสลักคัมภีร์อดีตไร้ขอบเขตเสียงสวดท่องธรรมดังสนั่นสาดส่องฟ้าดาราราวกับแสงนิรันดร์ ประทับอดีตไร้ขอบเขต อานุภาพนั้นแข็งแกร่งถึงขั้นเกริกก้องชั่วกาล เผชิญหน้ากับการโจมตีนี้ คงเจเหวี่ยงหมัดออกไปตรงๆ ตูม ฟ้าพลิกดินตลบสุริยันจันทราหม่นแสง ประทับอดีตไร้ขอบเขตที่อบอวลด้วยกลิ่นไอนิรันดร์นั้นถูกหมัดเดียวซัดทลายแสงกาลเวลาระเบิดกระจุยดุจสายฝนพร่างพรายละลานตา หมัดเดียวเรียบง่ายดุดัน คงจะเหวียมุ่งหน้าต่อไปเงาร่างผอมสูงกร้าวแกร่งเด่นตระหง่านยิ่งกว่าเดิม เจียหนานไม่หยุดมือเช่นกันคทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติส่งเสียงครวญใสควบรวมประทับกฎเกณฑ์ชั้นแล้วชั้นเล่าออกมามีประทับอมิตาประทับมหาสถานปราบประทับแก้ววิทยาราชประทับบัวแก่นอัศจรรย์ประทับธรรมสถูปประทับมหาเมตตาไร้ขอบเขต ประทับกฎเกณฑ์แต่ละอย่างล้วนเต็มไปด้วยกลิ่นอายนิรันดร์ที่แตกต่างกันประทับกลิ่นอายไร้เทียมทานในความรางเลือนยังมีพลังกฎระเบียบพลุ่งพล่านอยู่ภายในชวนประหวั่นถึงขั้นน่าเหลือเชื่อ หลินสวินกับฟางเต้าผิงเห็นแล้วตกตะลึงอย่างบอกไม่ถูกรู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของระดับนิรันดร์ นี่เป็นแค่รูปจำลองเจตจำนงเท่านั้นยังครอบครองอานุภาพอัศจรรย์เช่นนี้ถ้าร่างต้นของเขาออกโรงอานุภาพนั้นจะน่ากลัวระดับใด ตูม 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 เผชิญหน้ากับการโจมตีเช่นนี้การโต้กลับของคงจะเหวียดุดันเรียบง่ายอย่างยิ่งออกหมัด ออกหมัดและออกหมัด ทุกหมัดที่ซัดออกไปจะมีประทับกฎเกณฑ์หนึ่งถูกทำลาย เสียงระเบิดทึบหนักและน่ากลัวดังก้องทันทีหมอกแสงโหมกระหน่ำม้วนพัดออกมาราวแม่น้ำใหญ่เกิดลักประหลาดน่าเหลือเชื่อนับไม่ถ้วน เงาร่างของคงจะเหวียค่อยๆเข้าใกล้เจียหนานแล้ว อานุภาพของเขายิ่งใหญ่นักเหมือนคมดาบไร้เทียมทานที่ฝุ่นฝังกลบมานานปรากฏตัวบนโลกเปล่งประกายเจิดจรัสไม่มีสิ่งใดต้านทานได้เดินหน้าอย่างง่ายดายตลอดทาง เจียหนานไม่ได้ถอยพลังขับเคลื่อนของคงจะเหวียจับจ้องเขาไว้มั่นขอเพียงเขาเผยความคิดล่าถอยแม้เศษเสี้ยวกลับเป็นว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายยิ่ง เมื่อเห็นคงจะเหวียเดินใกล้เข้ามาสีหน้าเจียหนานเคร่งขรึมยิ่งกว่าเดิม เขาพนมมือเหมือนเข้าฌาน เงาร่างชราของเขาพลันปรากฏเพลิงธรรมโปร่งแสงหลากสายใสสะอาดเหมือนเครื่องแก้วเจือกลิ่นอายแห่งมหาปัญญาบริบูรณ์ปณิธานแน่วแน่ ไม่คำนึงถึงความเป็นตาย ใช้กายทำสังเวยมรรค ตูม คทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติตรงหน้าเขาส่งเสียงกัมปนาทคล้ายสู่พลังรูปจำลองเจ็ดจำนงของเจียหนานไปจนหมดกระทั่งสมบัตินี้ส่องประกายโชติช่วงแสงเทพเจ็ดอย่างพุ่งวาบออกมา ในลัทธิฌานเจ็ดสมบัติคือทองเงิน ปะการังเครื่องแก้วสังคศิลาไข่มุกแดงหินโมราสื่อถึงในเร้นลับมรรคธรรมทั้งเจ็ดอย่างสติปัญญาความกล้าความมุ่งมั่นปราบสิ่งชั่วร้ายมิ่งมงคลเป็นต้น คทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติหลอมจากเจ็ดวัตถุฟ้าประธานเจ็ดอย่างที่ก่อเกิดในระเบียบระดับเทพภายในแฝงพลังแห่งกฎระเบียบ ยามนี้เจียหนานใช้เพลิงพิสูจน์แสงพลานพลังของรูปจำลองเจ็ดจำนงมากระตุ้นคทาสมประสงค์เจ็ดสมบัติแสงเทพเจ็ดอย่างที่ประตูออกมาเปี่ยมพลังกฎระเบียบ เห็นชัดว่าคงจะเหวียบีบเจียหนานจนต้องทุ่มสุดตัวคิดใช้วิธีนี้มาพลิกสถานการณ์แล้ว ตูม แสงเทพเจ็ดอย่างพุ่งออกมาเหมือนหางนกยูงเจ็ดสีแผ่สยายเสียงศาสตราจิตดังกังวานเหมือนทะลวงทองทลายหินฟาดฟันไปทางคงจะเหวีย แค่มองจากไกลๆจิตวิญญาณสภาวะจิตกายมรรคของหลินสวินกับฟางเต้าผิงก็รู้สึกปวดแสบเหมือนถูกแหวกผ่าพร้อมกันล้วนหน้าเปลี่ยนสีทันที ไม่ต้องสงสัยสักนิดหากการโจมตีนี้มุ่งเป้ามาทางพวกเขาไม่มีแรงแม้แต่ตั้งกระบวนท่าก็คงถูกกำจัดในพริบตา เวลานี้คงจะเหวียยืนนิ่งในที่สุด ตั้งแต่เขาเริ่มลงมือถึงตอนนี้ที่หยุดยืนรวมแล้ว สี่สิบเก้า ก้าว อานุภาพบนตัวเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สี่สิบเก้า ก้าวนี้ ถึงตอนนี้ทั้งตัวเขาล้วนส่องประกายไปทั้งแถบอานุภาพกดทับดาวบนฟ้า ยามยืนนิ่งแขนเสื้อเขาโบกพัดเบาๆสง่างามโดดเด่นราวกับเซียนเหนือเมฆ ปราณกระบี่สายหนึ่งพุ่งออกมาทันทีเพิ่มความงามและอัศจรรย์ที่ไม่อาจบรรยายแก่ฟ้าดาราแถบนี้ เวลาเหมือนหยุดนิ่งมีเพียงปราณกระบี่สายหนึ่งเผยประกายในกาลนิรันดร์ สั่งสมพลังสี่สิบเก้า เพื่อฟันแค่กระบี่เดียว ปัง แสงเทพเจ็ดสายที่เหมือนหางนกยูงน่ากลัวระดับใดแต่ยามนี้กลับเหมือนเงาอากาศดุจภาพมายาถูกกระบี่เดียววาดกวาดแหลกละเอียดละอองแสงสวยสดงดงามระเบิดกระจาย กระบี่เดียวฟ้าดาราราวถูกทะลวงกฎระเบียบฟ้าดินล้วนถูกสะบั้นแบกรับอานุภาพกระบี่นี้ไม่ไหว หลินสวินกับฟางเต้าผิงล้วนอึ้งงันแววตาเหม่อลอยไม่อาจดึงสติกลับมาเนิ่นนาน นี่คือกระบี่อะไร แข็งแกร่งถึงขั้นล้มล้างความเข้าใจและเหนือความคาดหมายไม่ใช่สิ่งที่โลกนี้สมควรมีได้ ตูมโครม ฟ้าดาราพลิกตลบวัฏจักรกว้างใหญ่นี้พังทลายนานแล้วมีเพียงพลังทำลายล้างม้วนซัดพลุ่งพล่าน กระทั่งผ่านไปนานจึงกลับสู่ความสงบช้าๆที่นี่กลายเป็นฟ้าดาราพังทลายเหมือนแดนรกร้างและซากปรักหักพังแห่งหนึ่งแล้ว คงจะเหวียหล่อเหลาสุภาพราวเด็กหนุ่มร่างตระหง่านดุจกระบี่ยืนอยู่ตรงนั้นน้ำเต้าสุราข้างเอวเขาถูกปลดออกมากำลังเงยหน้าขึ้นดื่มอย่างหนักอหังการไร้กฎเกณฑ์ ครู่ใหญ่เขาจึงขยับปากกล่าวที่แท้การโจมตีสุดท้ายนี้เจ้าไม่ได้สู้สุดชีวิตแต่จะส่งคทาสมประสงค์เจ็ดสมบัตินั้นจากไปภิกษุ เจ้าคิดว่าข้าอยากได้หรือ น้ำเสียงเจือแววหยามเหยียด ห่างจากเขาไปไม่ไกลรูปจำลองเจตจำนงของเจียหนานยังรักษาท่าทางพนมมือไว้แต่ผิวกายเขากลับเผยรอยแยกเล็กบางนับไม่ถ้วนเหมือนใยแมงมุม สหายยุทธไม่ต้องการ แต่ลัทธิชาญของข้ากลับต้องการสมบัตินี้ไม่อาจสูญเสียไปได้มิฉะนั้นข้าจะกลายเป็นคนบาปของสำนักตลอดกาล เสียงของเจียหนานราบเรียบขณะกล่าวเขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยสายตามองข้ามคงจะเหวียไปทางหลินสวินที่อยู่ห่างไกลพลางกล่าว เด็กคนนี้เหมือนเจ้าแห่งคีรีดวงกมลจริงๆน้ำเสียงเจือความทอดถอนใจเผยในยากอธิบาย คงจะเหวียส่ายหัวความสำเร็จของเขาต้องเหนือกว่าอาจารย์เขาแน่ ปีนั้นพี่ใหญ่ของข้าคนนั้นเคยบอกว่าศิษย์ไม่จำเป็นต้องสู้อาจารย์ไม่ได้เขาเฝ้ารอมาชั่วกาลด้วยต้องการรอคนรุ่นหลังซึ่งเก่งกาจกว่าคนรุ่นก่อนผู้ซึ่งทำลายยอดมรรคาได้อย่างแท้จริง ในตาเจียหนานฉายแววประหลาดมักนี้เคราะห์สังหารล้นฟ้าไม่อาจหลุดพ้น เมื่อพูดจบ กรอบ รูปจำลองเจตจำนงของเขาพังทลายเป็นเถ้าถ่านลอยล่องไปทั้งหมด ไม่อาจหลุดพ้นหรือนั่นเป็นแค่ข้ออ้างของพวกไร้ความสามารถอย่างเจ้าเท่านั้น คงจะเหวียยิ้มพลางส่ายหัว เขาหันกลับมามองพวกหลินสวินกับฟางเต้าผิงเผยรอยยิ้มสดใสพลางกล่าวทันทีรอนานแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ไทเสวียนกล่าวมีเจ้าอยู่ข้าก็วางใจแล้ว รูปจำลองเจตจำนงที่เลือนรางไม่เหลือสภาพของเขาเลื่อนลอยและหายไปตามเสียง ขอบคุณผู้อาวุโส หลินสวินประสานมือคำนับไปยังตำแหน่งที่ไทเสวียนหายไป ตอนนั้นยามอยู่แหล่งสถานสุภโชคก็เป็นรูปจำลองเจตจำนงของไท่เสวียนที่คอยคุ้มกันตลอดทาง จึงทำให้เขามาถึงเมืองเทพสุภโชคได้อย่างปลอดภัย ในวันนี้ก็เป็นรูปจำลองเจตจำนงของไท่เสวียนที่ออกหน้าต้านการสังหารของพุทธอดีตเจียหนานได้ทันเวลา การใช้รูปจำลองเจตจำนงสองร่างในเวลาอันสั้นไม่กี่สิบปี ต้องนำพาความเสียหายไม่อาจประเมินมาสู่มรรควิถีในร่างต้นของไท่เสวียนแน่ สิ่งที่เขาจ่ายออกไปมากมายอย่างยิ่ง นับวันน้องไท่เสวียนยิ่งมีอนาคตแล้ว คงจะเหวียยิ้มทอดถอนใจเขาเป็นผู้นำกลุ่มผู้แข็งแกร่งกลุ่มแรกก้าวผ่านฟ้าดาราช่วงต้นดึกดำบรรพ์รู้จักกับไท่เสวียนเมื่อนานมาแล้ว อาจารย์อาสภาวะจิตของท่านซ่อมแซมสมบูรณ์แล้วหรือ หลินสวินถาม คงจะเหวียส่ายหัวประเดี๋ยวได้สติประเดี๋ยววิกลจริตสภาวะจิตนี้ซ่อมยากจริงๆหลินสวินอึ้งไปแต่อาจารย์อาแจ้งมรรคนิรันดร์แล้วทำไมสภาวะจิตถึงมีปัญหาอีก คงจะเหวียเบะปากกล่าวอย่างจนปัญญาคิดการใหญ่เกินไปทะเยอทะยานยิ่งนักนึกถึงแต่ความเป็นยอดของระดับนี้สภาวะจิตมีหรือจะไม่เกิดปัญหา ถ้ารู้ว่าเป็นเช่นนี้ข้าคงไม่ยอมแน่ก็เหมือนไท่เสวียนหลายปีนี้ก็ขังตัวเองอยู่ในการปิดด่านไม่ใช่หรือต่อสู้กับตัวเองถึงตอนนี้ก็หลุดออกมาไม่ได้สภาวะจิตของข้าก็ไม่ต่างกัน หลินสวินร้องอ้อคราหนึ่ง เขาไม่เข้าใจทั้งรู้ว่าถามไปก็เท่านั้นปัญหาเกี่ยวกับสภาวะจิตต่อให้เขารู้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยตอนนี้คงจะเหวียก็ได้สติ นี่ทำให้หลินสวินดีใจมากแล้ว หวนนึกถึงปีนั้นยามเจอคงจะเหวียครั้งแรกเขาหน้าอนาถยิ่งกว่าขอทานข้างถนนสับสนงงวยอึ้งงันเหม่อลอยพาให้คนปวดใจ เอ๊ะ ยามคงจะเหวียกำลังคิดจะพาหลินสวินกับฟางเต้าผิงจากไปกลับเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาหยุดเท้าแล้วหันหน้ามองไปยังที่ไกลออกไป ตูม เกือบจะเวลาเดียวกันกลิ่นไอนิรันดร์หน้าหวาดกลัวไร้ขอบเขตพุ่งมาแต่ไกลอานุภาพเดือดพล่านราวกับดวงตะวันเคลื่อนขวาง ฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็ตามทันแล้ว ผู้มาเยือนคือหยวนสวีคุณนั่นเองเขาหัวเราะเสียงดังอย่างอหังการแต่เมื่อสายตากวาดมองโดยรอบกลับขมวดคิ้วอย่างอดไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติทันที เห็นชัดว่าที่นี่เพิ่งผ่านศึกใหญ่ชวนประหวั่นมา จากนั้นสายตาเขามองไปยังที่ห่างไกล คงจะเหวียหลินสวินฟางเต้าผิงล้วนยืนอยู่ตรงนั้นทุกคนกำลังมองเขาเงียบๆไม่ได้แสดงอาการใดๆทั้งไม่หวาดกลัวด้วย นี่ทำให้หยวนสวีคุณนึกสงสายตามองไปทางคงจะเหวียทันทีเจ้าเป็นรูปจำลองเจตจำนงของใครไท่เสวียนเล่า ไท่เสวียนหายไปแล้ว คงจะเหวียยิ้มสดใสส่วนข้ามีนามว่าคงจะเหวีย คงจะเหวียจากคำว่าเป็นหนึ่งในประวัติการ หยวนสวีคุณขมวดคิ้วใคร่ครวญครู่หนึ่งข้าเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่กลับจำไม่ได้โลกยอดนิรันดร์มีระดับนิรันดร์อย่างเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้อข้าเพิ่งแจ้งมรรคนิรันดร์เมื่อไม่กี่ปีก่อนเจ้าไม่รู้ก็ปกติ สายตาคงจะเหวียประเมินหยวนสวีคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าพลางกล่าวเจ้ามาได้จังหวะมาก ตอนนี้ไม่สู้ส่งเจ้าไปลงนรกด้วยเป็นอย่างไร สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป